สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมารีวิวสกุชชี่ล็อตใหม่นะคะ ก็มาแค่นี้นะคะ ก็ยังเป็นหวัดอยู่นะคะ อันนี้จะเป็นรายละเอียดการติดต่อนะคะ รับโอนธนาคารกสิกรไทย Wallet ตู้บุญเติมนะคะ ค่าส่งลงทะเบียน สามสิบถึงสี่สิบ บาท อี เอ็ม เอส ห้าสิบถึงหกสิบ บาทนะคะ สนใจแอดไลน์ at s v o เจ็ดสามศูนย์เจ็ด h ได้เลยนะคะ เห็นไม่ชัดจะทิ้งไว้ที่ description box นะคะ อย่างแรกนะคะก็จะเป็นแพ็กเกจนะคะ อันนี้ใบละหนึ่งบาทนะคะ เป็นขนาดที่ใส่พวกนั้นได้นะคะ แล้วก็จะมีเป็นถุงซิปล็อกไซส์นี้นะคะ อันนี้สองใบหนึ่งบาทนะคะ มีคลิปรีวิวแยกนะคะ สามารถไปดูได้นะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นมาม่าเผ็ดเกาหลีนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้นะคะกระปุกละห้าสิบบาทนะคะ แล้วก็จะมีเป็นซองแบบนี้นะคะ ซองละ สี่สิบห้าบาทนะคะ ต่อไปก็จะเป็นถุงซิปล็อกแบบแพ็คนะคะ แพ็คละยี่สิบบาทนะคะ แล้วก็จะเป็นกระดาษแม็กสินค้านะคะ ก็อันนี้จะเป็นแบบสิบบาทนะคะ อันนี้จะเป็นแบบคละนะคะ สิบห้าบาทนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นมินิที่หลายๆคนรอคอยนะคะ อันนี้รับมาร้อยชิ้นนะคะ แต่ว่าขายออกไปแล้วบ้างนะคะ เพราะว่าเขาโอนเงินมาก่อนนะคะ ก็เหลือแค่นี้นะคะ เหลือไม่กี่ชิ้นแล้วนะคะ ไม่กี่โหลนะคะ ก็ตอนนี้นะคะชิ้นละสิบห้าบาทนะคะ โหลละหนึ่งร้อยสามสิบบาทนะคะ สามโหลขึ้นไปนะคะ โหลละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ อย่างแรกนะคะก็จะมีเป็นปังแผ่นแนวนอนนะคะ มีสีส้มนะคะ สีฟ้า สีชมพูเข้มนะคะ สีเหลืองนะคะ นี่นะคะ ต่อไปก็เป็นแนวนอนนะคะ เหลือสองชิ้นสองสีตามนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นลูกเจี๊ยบนะคะ แล้วก็จะมีเป็นอุ้งเท้าแมวนะคะ เหลือสองชิ้นสองสีเท่านั้นนะคะ เขาโอนก่อนนะคะ เลยได้ไปก่อนนะคะ คนที่โอนก่อนจะได้เปรียบนะคะ เพราะได้ชิ้นละสิบบาทนะคะ แล้วก็จะมีเป็น บันหน้าแพนด้าแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีเป็น บันแก้มแดงนะคะ อันนี้เป็นเท้าแมวแบบนี้นะคะ แล้วก็จะเป็น พวกแพนเค้กนะคะ มีเป็นสีชมพูนะคะ สีเหลือง สีเขียว แล้วก็จะเป็นแพนเค้กหน้ามิกกี้เมาส์นะคะ แล้วก็จะมีเป็นแพนเค้กเมลอนแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นคัพเค้กนะคะ อันนี้เป็นมาการองนะคะ แล้วก็จะมีเป็นปลาเทกินะคะ แล้วก็เป็นบิสกิตนะคะ แล้วก็จะมีเป็น แยมโรแบบนี้นะคะ นี่นะคะมินิเหลือแค่นี้เท่านั้นนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นพวกไซส์มีเดียมนะคะ ราคาชิ้นละยี่สิบห้าบาทนะคะ หกชิ้นขึ้นไปเหลือชิ้นละยี่สิบบาทนะคะ ก็จะมีเป็นพวกบานแบบนี้นะคะ สินค้าเหลือตามที่รีวิวนะคะ ไม่มีเก็บสต็อกไว้นะคะ หน้านี้ก็มีนะคะ หน้าแพนด้านะคะ เหลือชิ้นเดียว แล้วก็จะเป็นหน้านี้นะคะ ไอติมนะคะ สองคนสองชั้นนะคะ สีช็อกโกแลตก็มีนะคะ แล้วก็จะมีเป็นส้มนะคะ เลมอนนะคะ แล้วก็จะมีเป็นถั่วนะคะ สองชิ้นสองสีนะคะ เหลือแค่นี้นะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นพวกนี้นะคะ ราคาชิ้นละสิบห้าบาทนะคะ ก็ ตัวนี้นะคะ ขออภัยนะคะ ราคาชิ้นละยี่สิบบาทนะคะ หกชิ้นขึ้นไปเหลือชิ้นละสิบห้าบาทนะคะ พวกนี้นะคะก็จะพิเศษหน่อยนะคะ จะมีแพ็กเกจแบบนี้แถมไปให้นะคะ แพ็กเกจมีจำนวนจำกัดนะคะ อย่างแรกนะคะก็จะเป็นหัวเห็ดแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีบานแก้มแดงนะคะ เต้าหู้นะคะ แล้วก็จะมีเป็นฮาร์ทเก่านะคะ ซาลาเปาจุกเหลือกนะคะ มากระรองมีเหลือสามชิ้นสามสีนะคะ แล้วก็จะเป็นพวกมาการองนะคะ มีสีตามนี้เลยนะคะ แล้วก็จะมีเป็นโมนิโมนิจิ๋วนะคะ สิบห้าบาทนะคะตัวนี้ ต่อไปนะคะก็จะเป็นพวกไซจัมโบ้นะคะ ราคาชิ้นละห้าสิบบาทนะคะ หกชิ้นขึ้นไปเหลือชิ้นละสี่สิบห้าบาทนะคะ หนึ่งโหลนะคะ เหลือชิ้นละสามสิบห้านะคะ อันนี้จะเป็นนี่นะคะ เป็นบานไซส์จัมโบ้นะคะ แคปภาพมาเลยนะคะ แล้วก็จะมีเป็นข้าวโพดฝักนะคะ บันหน้าแพนด้าแบบนี้นะคะ หน้านี้นะคะ หน้านี้นะคะ แล้วก็จะเป็นหน้านี้นะคะ แล้วก็จะมีเป็นปังเมลอนนะคะ แล้วก็จะมีเป็นขนมปังอบนะคะ แล้วก็จะเป็นพริกนะคะ เหลือชิ้นเดียว อันนี้จะเป็นฝรั่งนะคะ ข้าวโพดปิ้งนะคะ แล้วก็จะมีเป็นปลาหมึกย่างนะคะ แก้วมังกรนะคะ แล้วก็นี้จะเป็นแตงโมของแท้นะคะ ถ้าเราไม่รับจองนะคะ เป็นของซันครีแลนด์นะคะ ราคาชิ้นละเก้าสิบบาทนะคะ นะคะ ก็สกุชชี่ล็อตใหม่เหลือแค่นี้นะคะ ราคาจะเปลี่ยนไปบ้างนะคะ เพราะว่าราคาที่ขาย อันเก่าไม่ได้กำไรนะคะ นี่นะคะ รายละเอียดตามนี้นะคะ สนใจไลน์ตามนี้นะคะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมมาอุดหนุนกันด้วยนะคะ บ๊ายบาย